สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ดวงชะตาคนเกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคม ดวงประจำเดือนตุลาคม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ ดวงชะตาคนเกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม เกิดวันตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม ตัวคุณ ความไม่เที่ยง ความสุขอยู่แบบพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่คุณทำได้ คุณก็มีความสุข ความสงบ ความสุขแบบพอเพียง ความพอใจพอเพียง มีความสุขสงบ พระกฤษณะ ความคุณรักสงบแต่แฝงไปด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ แต่คุณก็ทำเลยค่ะ กายใจสนุกสนานร่าเริง ท่ามกลางความวุ่นวายได้ ความสุขความสงบ มองโลกในแง่ดี อยู่แบบพอเพียง พระพิรุณ ความร่มเย็น คุณจิตใจดี ใจกว้างขวาง ผู้ให้ผู้เสียสละ ใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขความร่มเย็น ในครอบครัว คนรัก คนใกล้ชิด เพื่อนนะคะ ความสำเร็จ ความร่มเย็น เมขลารามสูร แข่งขัน ต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคปัญหา ท้าวเวสสุวรรณ ความมั่นคง ความมั่นคง สำเร็จสมหวัง หลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วคุณจะสำเร็จสมหวัง โอกาสใหม่สิ่งที่ดี ความมั่นคงเข้ามาในชีวิตคุณ เทพพฤหัสบดี การศึกษา เรียนรู้ทำความเข้าใจ ช่วงเวลาของการพัก หรือศึกษาเรียนรู้ทางธรรม ทางโลกและทางธรรม ด้วยพรหมวิหารธรรมที่มีในตัวคุณ จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จสมหวังที่คุณคิดคุณต้องการได้ ก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรด้วยตัวคุณนิ่งคิดพิจารณา ทบทวนหาทางออกได้ หนุมาน มีเสน่ห์กับความคนรัก มีคน คิดเรื่องความรัก พญาครุฑกับนางกากี ดูคุณจะเหนื่อยล้า อ่อนล้ากับเรื่องความรักหรือทุกๆเรื่อง พระอินทร์ ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะและงดงาม หลังจากที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันมาแล้วคุณจะได้รับความประสบผลสำเร็จ เทพพระอาทิตย์ โอกาสใหม่ ริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์ พระพรหมฤาษี เทพธิดาพระจันทร์เฉลิมฉลอง ชัยชนะความสำเร็จความสุขกายสบายใจใน เรื่องที่คุณทำอยู่ ช่วงเวลาประสบผลสำเร็จนะคะคุณจะได้เฉลิมฉลอง ดวงชะตาคนเกิดราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ ตัวคุณแบบพอเพียงพอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่คุณทำได้มีความสุข ความ แต่ด้วยตัวคุณเอง คุณณเดือนนี้เหมือนคุณมีความริเริ่มคิดสร้างสรรค์ลงมือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยในหน้าที่การงานความลงมือใหม่ๆโอกาสประสบผลสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้ใหญ่ผู้คนเมตตาคอยช่วยเหลือและด้วยสติปัญญาความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณเอง มาแก้ไขปัญหา ก้าวข้ามอุปสรรคเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นผู้คนรอบข้างได้ จะพบนะแสงสว่างความสำเร็จ เฉลิมฉลอง ด้วยถ้ามีอุปสรรคปัญหาแล้วคุณก็นิ่งคิดตึกตองใคร่ครวญด้วยความรู้ความสามารถ ออกหาทางออกได้ สถานการณ์ตัวคุณ แล้วมาดูการเงินคุณ การเงินคุณ การเงินคุณจะดีในอนาคตหรือถ้าคุณเป็น ผู้ใหญ่ เลยวัยทำงานไปแล้วคุณค่ะ คุณจะมั่งคั่งสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ถ้าคุณยังอายุน้อยช่วงวัยทำงาน คุณช่วงเวลาที่คุณใช้ความมานะพยายามอดทนรู้จักคุณค่าของเงินอยู่แบบพอเพียงแล้วคุณ หลังจาก ผลงานของคุณ เสร็จสิ้น แล้วคุณจะสามารถสร้างชื่อเสียง เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ความสำเร็จความมั่นคงความสุขความร่มรื่นร่มเย็น การเงินคุณทั้งหมดไปด้วยคุณใช้เงินไม่เป็นระบบเป็นระเบียบ คุณสามารถหาเงินใช้ในเดือนนี้ทั้งคุณต้องรอบคอบวางแผนการเงินให้เป็นระบบเป็นระเบียบ ความสุขเงินมาจากการติดต่อสื่อสาร การเดินทางหรือเงินมาจากทางไกลและเหน็ดเหนื่อยผ่านเหน็ดเหนื่อยก่อน ต่อสู้แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จ หรือไม่บางคนบางท่านที่คุณเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ผลงานของคุณเสร็จสิ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความสำเร็จสมหวังนะคะ เฉลิมฉลองชัยชนะความสุข เรื่องเงินและเงินเมื่อผลงานของคุณเสร็จสิ้นเงินของคุณจะไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ สำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม ถ้ายังไม่สำเร็จแล้วคุณมานะพยายาม แล้วคุณก็จะสำเร็จสมหวังเมื่อผลงานของคุณนะคะอยู่ที่งานเงินมา ไม่ขาดสายเพียงแต่ต้องวางแผนเงินให้เป็นระบบเป็นระเบียบ แต่เงินคุณก็ใจดี ผู้ให้ชอบช่วยเหลือใจบุญ ยิ่งให้บุญกุศลช่วยส่งเสริมให้การเงินคุณประสบผลสำเร็จ แต่คุณก็ช่วยเหลือแบบพอเพียงพอเหมือนไม่ทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อนนะคะแบบพอเพียง ความมั่นคง เฉลิมฉลองความสุข แต่ด้วยการเงินคุณก็ใจดีใจบุญ เงินคุณค่ะพยายามสามบอกต้องเงินเก็บเป็นระบบเป็นระเบียบ ใจดี การงาน งานคุณได้เริ่มงานใหม่ๆ โอกาสประสบผลสำเร็จ หรือคุณคิดต่อสู้ฝ่าฟันมาแล้ว ช่วงที่คุณค่ะ ประสบผลสำเร็จ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้เฉลิมฉลอง เพราะ เงินงานงานมาจากความรู้ความสามารถความรัก คุณก็คิดเรื่องความรัก ความรัก ความรักคุณ เหมือนคุณ ต้องใช้เวลา ความรักนะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจกัน หรือคุณเคยผิดหวังมาก่อนนะคะ ความรักต้องใช้เวลา ไม่ว่าจะมีคู่หรือคนโสด เวลาพูดคุยปรับความเข้าใจ ปรับทัศนคติความคิด แล้วคุณจะเจอคู่ ถ้าคุณ เหมือน คุณ จริงจังตั้งหวังกับคนกับคู่รักไว้สูงจนดูแข็งกระด้าง แล้วคุณผิดหวัง แล้วต้องรอคอยนะคะ ต้องเหมือนใช้เวลา แล้วคุณจะได้เจอคนรักคู่ที่ดี ที่มีความคิดทัศนคติเข้ากันได้กับคุณเป็นคู่แท้ คู่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ความสุขการเฉลิมฉลอง เมื่อใช้เวลา ก่อน หรือไม่คุณถ้าคุณเป็นโสดคุณก็รักความเป็นโสดอยู่ในตอนนี้ แต่ก็คิดนะคะไม่ว่าเป็นโสดก็คิดมีเสน่ห์เรื่องความรักคิดเรื่องความรักว่าจะทำอย่างไรแต่ต้องใช้เวลา เพราะทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน แต่ก็จะพบความสุขความสมหวัง คุณจะมีโชคลาภนะมีโชคลาภความชัยชนะความประสบผลสำเร็จ กับเรื่อง มีคนช่วยเหลือ ในเรื่องของคนมีคนช่วยเหลือทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนช่วยเหลือหรือการเดินทางไกลความสำเร็จสมหวังแต่ตอนนี้ในเรื่องการเดินทางไกลการติดต่อสื่อสารดูติดขัดมีอุปสรรคปัญหาด้วยคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือคุณจะสมหวังเฉลิมฉลอง เมื่อคุณอดทนต่อสู้มาแล้วนะคะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆชีวิตความมั่นคงเข้ามาแต่ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อน ภาระรับผิดชอบมากขึ้น มีตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ แล้วเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โอกาสใหม่เข้ามาหรือไม่คุณ ทำงานเหนื่อยมาแล้วคุณพัฒนาปรับปรุงเป็นที่ยอมรับหรือไม่คุณเริ่มต้นใหม่โอกาสก็สำเร็จไม่ว่าจะทำมาก่อนแล้วหรือเริ่มต้นใหม่นะความเฉลิมฉลอง อาชีพการงานนะก็มีคุณมากด้วยความรู้งานมาจากสติปัญญาความสามารถของคุณ นะวางแผนมีความอดทนมานะพยายามริเริ่มลงทุน ทำใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการงาน ทำไม่ว่าจะทำทางด้านไหนนะคะเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จ ความ สุขภาพ ดูคุณวุ่นวายวิตกกังวลอ่อนล้าระวังความทะเลาะเบาะแว้ง ความเหนื่อยล้าดูแลสุขภาพ ปัญหาและอุปสรรคเข้ามาในเดือนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นด้วยสติปัญญาความสามารถของคุณนะคะ คุณ แก้ไขได้หรือมีผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาริเริ่มการลงทุนใหม่สิ่งใหม่ๆบริวารลูกน้องมีโชคลาภมีความมั่นคงนะคะ โอกาสสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณความมั่นคง ความช่วยเหลือ การติดต่อสื่อสาร ความขัดแย้งต้องต่อสู้นะคะ แข่งขันเอาชนะอุปสรรคปัญหาก่อนจะสำเร็จสมหวังในเรื่องความเป็นอยู่ที่อยู่รถที่ดินการซื้อขาย ต่อสู้แข่งขัน แต่ในความเป็นอยู่ของคุณพูดคุยติดต่อสื่อสารด้วยความร่มเย็นนะคะ คุณจะสำเร็จสมหวัง แต่คุณก็อยู่แบบพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่คุณทำได้นะ ความสุขความเฉลิมฉลอง ชัยชนะความสำเร็จมีชื่อเสียง ขจรกระจายเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็เอาตัวรอด รักษาตัวรอดได้ พร้อมที่จะปรับปรุงคุณไม่ยึดติดกับระบบระเบียบ เปลี่ยนแปลง เรียนรู้ เพิ่มเติม มีปฏิภาณไหวพริบไวต่อเหตุการณ์ เอาตัวรอดได้ ไวต่อเหตุการณ์ แต่ด้วยตัวคุณเองชอบวิตกกังวล เรื่องของคนอื่น เอามาทุกข์ โดยไม่ปล่อยไม่วาง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้อง ความเป็นอยู่ของคนลูกน้องบริวาร ทำให้คุณวิตกกังวล แล้วคุณก็จะมีภาระเนี่ยค่ะ แบกรับพระอินทร์ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม สมหวังที่คุณคิดหวัง ไม่ว่าคุณจะหวังเรื่องอะไรนะคะ ความสุขความสมหวัง แล้วมีภาระแบกรับมากขึ้น ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ สุขสมหวังก็มีโชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือว่าคุณจะทำอะไร แล้วก็ความร่มเย็นในเดือนนี้ ชีวิตคุณโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ไม่ว่าแต่เรื่องอะไรโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความสำเร็จ เฉลิมฉลอง